พูนปลาคอเพิ่นอยู่หิมสะ
ออกมาวู
โอ้ โอ้ ปาดไฟ ไฟ อยู่บ่นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้หมุนหมุนอยู่น่ะ ใช่ เอาปลานิ่นบ่ เอาปลาคอได้ปลานิ่นเอาโอ้ ถึงไงเติบอยู่จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอา พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวเล็กใกล้นี่ตอนแลงๆจ้ะ ตอนนี้ก็หาโมงกว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สาวเล็กพา อ้ายมาหว่านปลาผู้นับเพิ่นบ่อน มาหว่านปลาไปต้ม ไปต้มแลงสิหมานบ่ถ้ามาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง สิเป็นจังใด ลองเบิ่ง สิหมานบ่ก็ลองมาลุ้นมาชมเบิ่งจ้ะพี่น้อง พูนปลาเพิ่นก็บ่อนหลายอยู่จ้ะ เอาตัวใหญ่ๆเพิ่นว่า <laughs> สิได้บ่ล่ะพี่น้องลุ้นกันจ้า หนึ่งสองอึบนี่หมานบ่ถ้ามาลุ้นกันจ้า
แต่นอนเมบนี่ที่ต้มเนี่ย
คือบ่อ้าย ดินบ่
ไม่ หากินในน้ำบ่หมาน
<laughs> มาเล่นน้ำยามแลง
พูนไฟมันอยู่กลาง
พูด
อยู่กลาง
ไฟเพิ่น
กลางตัวใหญ่ๆมันแหละขึ้นไฟ
ไหคือจังบ่ตีง
พูน
โอ้ย ปลาคอกระโดดทั้งพูน
ใส่เลยแหละ
ใส่
บ่ถึงหรอก
โอ้ยบ่ถือปะโต <laughs> ไปลากเอา โอ้ย บ่คือบ่คือ ลากเอาจ้ะพี่น้องจังสิพ่อได้กิน
ลมหยากลม ใส่เป็นระบบ
ไฟเพิ่นไฟตัวน้อยคือตัวใหญ่พุ่นน่ะ
ตึกว่ะตึกตึกว่ะ
ตึกแล้ว เดี๋ยวเราไปลัดกันจ้ะพี่น้องไปลัดอยู่ทางพุ่น ไป อุ้ยน้ำยังหลายอยู่ปีที่แล้วน้ำนี่น้อยเอง พูนปาดเพิ่นกระโดด ฮึฮึฮึ ตัวใหญ่อยู่บ่
ตั้มใจอยู่
พี่ไฟเพิ่นอยู่ทางหลังบักใหญ่หนึ่ง
ไปลากไว้พุ่นละท่วมพัง
พูน
งมาเลย
ไปไปลุ้นกันทั้งพุ่นจ้ะ ไห ไฟเพิ่นใหญ่บ่พุ่นน่ะไฟอุ้ย มันหมานเด้อ ลากเอาจังสิได้กินหวานเพิ่นหูเพิ่นหูแหเหรอ กะติดยาก เขาแหยาก พุ่นไฟเพิ่นอุ้ยเห็นบ่พี่น้องไฟเพิ่นพุ่น เบิ่งสิได้บ่ สิมานบ่
มันหลายเนาะ
เป็นจังได อู้ อู้พูนพูน
มันคออยู่มันเอ้า
งมงม
ตีนมัน
ผมปลดปลานิลหน่อย
หน่อยแล้วหลาย
สิตาย
เออปลดออกตัวหน่อยบ่เอา เอาแต่ตัวใหญ่ เมื่อวานหาหอยมื้อนี้หาปลา <laughs> มื้อนี้หาปลาเด้อพี่น้อง เล่นแต่น้ำแต่ละมื้อนี่
มันก็ยังจวดเจียดจวดเจียดอยู่เนาะ
มีบ่
บ่มานำ เว้นบ่มานำ
ออกมาจาก
มุดได้ขี้ดิน
เออ
มุดอีเลย
อืมก็สูนเลย เนาะ
เฮ้ย
จวด
แปลกเนาะ
อืม มันก็ยังจวดเจียด
ไฟแสบ
ปุ่นไฟเพิ่นอยู่ทางปุ่น
จากแสวอะไรมัน ไปจังไหน
คือยังตำตึกตักตึกตักเนาะ
เออ ไปมาจากไหน ข้าวมัน
บ่เข้าซ้ำพี่น้องไปไหมลากไปไหมเอาจนกว่าสิได้พุ่นละ <laughs>
เล่นน้ำเล่นน้ำครับผม
โอ้ย มันนึงกับไฟจวดจวดอยู่
ไฟอยู่มันบ่มี
เพิ่นหมุนดินเนาะพูด
มันมันอันนี้ เบิ่งแล้วมันฉลาดมันนอนมีในต้ม
อืม
ฉลาด เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่เอาปลานิ่นบ่ เอาปลาคอได้ปลานิ่นเอาโอ้ ถึงให้เติบอยู่จ้ะ ใส่ได้บ่นี่
มาที่ไหน
ใส่ได้อยู่นะ เออตัวใหญ่ๆสีไข่อยู่ น่ะโอ้ มันละตัวหนึ่ง
มันบ่ยอมเข่าเฝ้าอู้น่ะอ๋อ
เอาเลยป่ะ
ปลาหยังล่ะ
พอละต้น
ปลาคอพุ่นนะพุ่นนะไฟเพิ่น
ต้น
ดุดละวะ
ตำไม่แห้งเขาง่วงรถ
พี่ไฟเพิ่นอยู่ทางหน้าอายพี่
ให้แหบ่
ฮะ
แห้งอยู่
นั่นแม่ไฟอยู่ทางหน้าอายอะ มืดแน่พี่น้อง มาคำ <laughs> ตะวันจะตกดินแล
จม ยาในตีนมันเออ
้วพุ่นนะ
ผม
พูนปลาคอเพิ่นอยู่หิมสะ
เอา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  ออกมาอู้
โอ้ โอ้ ปาดไฟ
อู้
ไฟ อยู่บ่นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้หมุนหมุนอยู่น่ะ
ไปที่เลย
นั่นหมุนอยู่น่ะ
ออกบ่ บ่ บ่ โอ้ยแต่ตัวนี้ อืม
ตัวบนหนึ่งกระโดดขึ้นแบบสูง
ออกแล้วมันพออยู่ดอกใหญ่คักเลย อืม ออกออกมันไฟแล้ว อู้
เห็นบ่ ไห
จอดเลย ตัวหน่อย บ่แม่นปลาขอตัวหน่อยอู้ใหญ่คัก ออกแล้วมันอยู่ แต่เราขอบแห่
ใหญ่เติบอยู่เนาะเพิ่นก็หมุนไวแฮง
หมดเลยว่ะ
มุดวะ
ปลาน้อยปลานิล ตัวตัวบ่ใหญ่ปานใดเอาไว้ก่อนเนาะ ออก แท้
โอ้ยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
เกียดนี่ถึงจะปลาหน่อยสิ
บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ปลาใหญ่ก็ออกแล้ว เพิ่นหมุนไวแฮง อืม ลุ้นเบิ่งสิได้บ่ ลุ้นกันลุ้นกัน ลุ้นต่อไปเรื่อยๆจ้า โอ้ย ได้ซ้ำใดละอ้ายเอ้ย โอ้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 ปลาคอปลาคอ
ทำปลากระโดด
ปลาคอปลาคอ นี่
เอ้ยมีแต่ปลาปลาปลานี่นี่เนาะ
แต่ปลานิล
พูดพูด
พูดพูดพูด
พูดไหลมา พูด พูดบักใหญ่บักใหญ่ โอ้ยปลาปลาปีนี้บ่ค่อยอันนี้นะ แต่ปลานี่เนาะไทย
ส่งกระลูดพ่อส่งมาเนี่ยเอ้า
ปลานี่
มีแต่ปลานิลหน่อย
แล่นออกแฮ ไทย
ไปพี่น้อง บ่ได้ละปลา <laughs> มาเล่นน้ำยามแลงหน่อยเนาะ ได้ปลาคอตัวหนึ่งปลาสลิดตัวหนึ่งแล้วก็ปลานิ่นตัวหนึ่งไปผุนปลานิ่นเฮาอยู่ทางพูนนาซาเล็กพาไปเบิ่งจ้า ไปเดี๋ยวมื้อหลังจะค่อยมาเอา
นี่
ได้อาหารค่ำ ปลานิ่นกับพ่อได้ต้มอยู่ดอก
ก่อน <laughs> เอาเช้านี่ละ
<laughs> ค่ำก่อน เอาซ้ำนี่แหละเนาะ ปลาหลายหลายแต่เอาบ่ได้ผุนปลานิ่นใหญ่อยู่ทางผุน
ที่ต้มเพลึกไหม
แม่นไป
ต้มเพียงเดียว
ใช่อ้ายได้ปลานิ่นตัวหนึ่งจ้ะพี่น้องตัวใหญ่อยู่น้อยเนาะ เอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กก็
ดีไปทอด
ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะไปเฮ็ดกับข้าวก่อนบาดนี้
แม่นครับผม
คลิปหน้าจะค่อยพอกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไปพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาไปเฮ็ดกับข้าวแล้ว
เดี๋ยวตัดใหม่นี่
กินอย่างประหยัดค่ะ <laughs> ปลาไหลเอาบ่ได้มีแต่ตัวน้อยจ้ะพี่น้อง ไปกลับบ้านจ้า